พี่น้อง สังเกตตำรวจเวลานางอยู่เรือน
มาตำรวจ
<laughs> ปานนั้นมีคนสนใจ
เอา
มักตำรวจเด้อว่าซั้น สนี่ก็ถามเดะ เออ คุณตำรวจน่ะ อิหยังเกาะ เป็นหยังกัน เป็นลูกสาวว่ะ <laughs> ตายว่าซั้น มาอีกแล้วพี่น้องเอ๋ย สิว่าแนวใดสหาก็ไปบ่พอคาว
สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ
ไปจั่งใดลูกหล้า ห
รู้สึกเป็นืใหญ่เลย
อ ไปอีกบ่คะ
หนูปฏิเสธค่ะเลย
ไม่ปฏิเสธค่ะเรื่องตู้
รู้สึกว่าไปนี่แม่ว่าเคยได้ได้ลูกมีแต่ลูกได้เลยของแม่ของแม่ก็ยังพยายามเอาจนได้
ถามโต๊ะ
ข้ามหน้าข้ามตา
ทำนาข้ามตาพี่น้อง
เอาให้มาข้าวนะ
แม่นั่งข้างแม่ แต่พ่อแม่มาอยู่แล้วก็ลูกเล่าไปกินพี่น้องจ้า
พ่อวาสนาบ่
ข้าวนะมันคือมีอยู่นะ
อ้าวหมากพร้าวเขาก็เอามาติ
จากจังหวะเห็นอยู่นี่
นี่นี่
กระสอบอิหยังแหน่อันนี้นะจักเขาขนอิหยัง
ในกระสอบนั่งนั่นนี่อยู่
สามหน่วย
แหน่ดอกมาให้ พี่น้องเราก็ได้แนวกินมาจากบ้านคือน่องงัวอีเจ๊ดำที่ไปเฝ้ามื้อเช้านี้
ผ่านเลยบ่ผ่านเลยบ่
นี่เด็ก
โอ้ยบอก
แล้วก็ปิ้งปลาซื้อในตลาด
คือเตะค่ะ
เอ่อ ดงเห็น อุ๊ย แมงวันชั้นต่ำน่ะไล่ออกแหน่ลูก
ไล่ตรงนี้
อีเมลก็เราคือคือหนาดำเนาะ
แม่มีซะ
เอา
บริ
แล้ว
แล้วก็มันมีเวลา
เนาะ
อ้าวขึ้นบัน
แล้วก็
ขึ้นบันไดมาก็เว้าโลด อื้อ แม่เห็นแล้วแม่ละอิจฉาสุโธเด้อลูกว่าซั้น
สังเกตมัน
อันเธอเห็นยังในหมอนะ
หนามันหมายว่ามีถูขาวๆ
ใช่เราค่ะ เออโอเคครับ
มันสุกแล้วลูกสะเดานั่น
โอ้ยวันหนึ่งจะแม่นกับผู้ชายได้อยู่
มาพี่นางอันนี้นะ
เมื่อกี้
นะ
นั่งคอเบอร์เขาเลยเด้
อีลอย
ได้เฟซเขาแล้ว
เออนั่งหนัดกันเลยว่าเมื่อแรกเจอกัน
อันนี้ล่างไว้เอ้ยเฮ้ย
สาวจ่อย อุ๊ย จ่อยมึงไปตัดผม
แม่
นี่
มึงสิเอาเมีย
บอเห็นอันนี้มันดูดี
เอาผัว
จอยมึงบอกหัวหน้ามึงรู้หาเงินตัดผมน่ะเบิกมาให้กูเดี๋ยวนี้
พวก พวกหัวโปก พวกหัวโปกไงสนะพวกอันมีนมผมยาวเลยมื้อนั้นนะ
กระดูกกระลา
แล้วมันก็
พวกกันพวกผมยาวมีความสามารถ
นางบอกว่าสามสิบห้าพันเนี่ยเจ๊ สามสิบห้าพันนางว่ะ
นั่งน่ะนั่งอยู่ข้างหน้าบ่พกมีนมผมยาว
อืม
บออยู่ข้างหลังน่ะก็มีค่ะ อยู่หลังๆเฮาน่ะก็มีค่ะ
ตัวที่เอานั่งยังตังเว้นนะนะ
อืม
อืมแล้วก็เต้นอยู่ค่ะ
หัวโปกเอาไปกิน
โปกว่าโปกมาแรงค่ะ
ก็ คันว่าก็บ่โยนขวดมาใส่เนาะ
โปกกับโปกแบบมีราคาเนาะ
เออ
โปกแบบมีราคานะโปกแบบซุปตานะของไผกับบสน
ลอย
อืม
แม้แต่แม่ไปนำก็ยังหลักกินของแม่ค่ะ
บ่ไหวแต่ลูกสาวเลยแหละ โพดอีหลีหลอเข้าห้องน้ำแป๊บเดียวเท่านั้น
เออกินมาเบิดเดี๋ยวเขาจะมา
อืม
โดนลากไปกินค่ะ
เออแป๊บเดียวติม้ามันกะขาบไปแดกเลย
อืม
เงียบ
คุณแม่ค่ะ
ทอดอยู่นั่นนี่ครับ
ๆแต่จริงนะเมื่อไหร่พอนะอยากกินตำนี่เนี่ย
ตามเขียนนี่
มันไม่เคยเห็นเรากินกันนะ
เออมาเล่นกันตั้ง
ปิ้งเอามันยังตำแซ่บทอดตำบ่แซ่บมันบ่หอม
ปิ้ง
ปิ้งมันจัง
เขียนนี่
เราหาจะตำเลยตำเลยให้เรากินกับ
หอม
ก็มาอีกพี่น้องเอ๋ย
สะเดานะ
เออมาเล่น
พาอั่น
ปิ้งจังหอมมันหอม
ตอนแรกว่าสิขึ้นมาวันศุกร์พู้นใด อืม
อืมวันศุกร์กับมวดพอกระเทยอันแกงก่อกันหนัดว่าวันศุกร์กระเทยก่อกันมาเป็นพูงก็ได้ฮะ
แล้วว่าสิพากัน โอ้ย มาเป็นฝูงเบิ่งดู
สัมสิแย่งกัน
น้องกูสิบ่ตกรอบซะบ่ฮึ
บ่แม่นบ่แม่นกระเทยกันก่อนเพิ่นทีหนึ่งมามื้อน่ะหาสองคนมาแล้วมันมันเสือกได้อยู่ส้มดาว
อืม พู้นนะ
แล้วก็เมื่ออัน
อา
วิพากษ์วิจารณ์เออ
เออล่าง ล่างใส่กระตาไว้
อาเมื่อมีจ้า
เมื่อวิจารณ์ผู้บ่าวหลาย
ปลามันอยู่นอกนี่เฮ้ย
เมื่อวิพากษ์วิจารณ์แล้วนั่งนั่งเลยว่าชวนกันมาว่ะ
ปลามันเด้
เออ เขาแข่งกีฬาบ่
โดยแม่น
ปลามันเด้จ้ะ
อืม
อยู่ในเรียนไซเด้
อยู่กระโตก
อืม
สุดสีแดงกับสุดสีขาวได้
ล่างแล้วใส่กระตาไว้
<coughs>
ไปเซลกับอีนี่อีกทีหนึ่งนี่
มื้อแลงนี้ไปแล้วซั้นเนาะ
มาวิพากษ์วิจารณ์กันว่าว่าอั่นไปบ้านบัวคำมาได้ผู้ชายมีแต่บักหล่อๆมีแต่ผู้ชาย
อืม
เขาก็เลยหนักกัน
ผู้ชายเต็มผู้ชายนะต้องถามยิงนี่เด้อผู้ชายนะเด้
อืม
แต่นี่ผ่านมา
อ
อืม
แล้ว
ยิงนี่ผ่านมาแล้ว
อืม
แก่สามรถกับโบเบิร์ตผู้ชายนะ
อืม โอ้ กูละออนซอนสู
เธอไม่ต้องยอมเขาได้เขามีนมเฮาแล้วหัวโปก
อืม <laughs>
พอแกงกอกเขาเขาเขาผมยาวเนาะ
อ้าว <chuckles>
เกมเขาเจ้าว่างามอยู่ไร
อืมเขาเจ้ากับสีงามมันนี้เฮาบัดหัวโปกกะโหลกกะลาเด้ค่ะ
อ๋ออ๋อ <laughs>
สีผิวเขาเจ้าว่างามไหนเหมือนเขาเบิ่ง
อืม
หัว
เธอต้องกำจัดดาวยั่ว
หัว หัว
แต่ก็ถามว่า
หัวโปกสิยอมแพ้เป็นไปบ่ได้
พวกเธอต้องดาวยั่วไว้เด้
อันฟ้าวเฮ็ด ยามพ่อไก่อยากกินข้าว ยามพ่อไก่อยากกินข้าว
อิหยัง
แล้วแต่บ่ได้สนใจดอกเรื่องของเพิ่น มื้อแลง
หาเอาเองโลด
มื้อแลงชมดาว
หาเอาเองโลดอิหยังกัน
<laughs>
โทรเข้าก็มีอยู่หลายอยู่
ผักกะเดา ไปตัดผมอยู่ไสนี่
อยู่นี่โป่งนี่บ้านเรา
อยู่เรียนไซ ไม่ได้อยู่บันใต้อยู่นี่เจ้าก็ไปตาละนะ
ห้านเปิดใหม่นะ
ทำเป็นไปตัดไป
ห้านเปิดใหม่นะ
แบบเนียนแบบเนียนแบบ
หยัง อืม แต่เป็นเนียนเป็นนั่งนิ่งนิ่งแบบ
ฮะ จะลงมาแต่วัดแล้วซื้อ
แบบนางเสือลาย
คล้ายคล้ายแบบนั่งนำกันแบบเป็นหมู่กันนะเป็นเสี่ยว
ห้านนี้ห้านเปิด
เออ
กันจั่งซี้
ใหม่
แบบนางเสือลายนะ
นะ เออ ทำท่าคือเป็นเสี่ยวนะเวลาเข้าร้าน พอกระดกเข้าไปแก้วสองแก้ว
พวกเอื้อยบ่สู
แตกส่าว
เอามาเลยลูก
ตอนแรกย่างไปแม่นแม่น
เออ
พ่ออันเบิดช่องซ้ำจอก
อืม
เริ่มออกลายพี่น้องจ๋า
เอาอีกยังให้มิดลงเอา
อ้าว ว่ะ ผ่านไปเป็นสิเป็นชั่วโมงแล้ว
มิดลงมาเอาโต๊ะนั่นนะสาว
ผ่านสิ ผ่านไปสิเป็นชั่วโมงแล้วมันคือยังบ่ติงกันอยู่วะ เออ ผิดสังเกตแล้วเนาะ อ้าวอีลูกสาวก็บ่ปากบ่ติง
ทรายเขาไปจนหอดห้องเนาะ
อีแม่ก็นั่ง
ยังปล่อยทราย
ตอนนั้นลูกสาวยังมาปากบ่ฮอดลูกสาวปากตีนแล้วก็จับผู้ชายลากลูก
นิ่ง
อ๋อบึงป่าเขามีอีหลีหัวเป็นน้องงัวโห
เลยมีไผพาลูกเนาะ
เออ
ลูกสาวก็เลยจัดเองซะ
บ่แม่นน้องมี
สามสาวดาวยั่ว
ก็มีนะ
โทษชุดสุภกระดาสุกแล้วฉัน
ใส่นี่ก็ได้จ้า
อืม
มีแต่ผู้ชายผู้สาวด้วยเนาะ
แม่นโสด
วันนี้ผู้เฒ่าได้สบอกให้
วันนี้ผู้เฒ่าได้นี่นะ
โสดทั้งนั้น
ผู้สาวบ่ได้แจกขึ้นนี่นะ
อืม
เอามาติดสาม
เบิ่งเบื่อนะสาวเอื้อย
อืม จ่อยมึงนี่ ท่านผู้ชมแป้งนัวเม็ดใหญ่ลงไปเลยคู่โคกลงเมื่อกี้นะ โอ้โห
เอาบ้า
มันบหล่นกันมันรู้ไป
ได้นะ
จำหงมีติดต่อกันด้วย ฮัมเบอร์
เป็นอะไรสะจ่อยได้ไปหอดไซแหละ มึงอย่าทำแผนพังมึงนี่
เก้าสิบ เช้าเนี่ยเขาว่าแปดสิบเขาว่าเขาไม่ยังซ้ำเราขึ้นไปให้กับเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เรื่องเป็นคนเฮาเรื่องแต่สิบเปอร์เซ็นต์แม่งนักกว่าอีก
อืม
ให้เขาสิบเซน
แขนพังเบิด
อ่า
แม่
ไผวะ
เก้าสิบเป็นโมเมนต์คนเฮาได้เก้าสิบนะคนเขาเก้าสิบนะคนเฮาเนี่ยสิบเปอร์เซ็นต์
เอ้ย ฮะ
อาบน้ำเตรียมตัวบ่ได้เนี่ย
เก็บตัวพร้อมเรียบร้อย
โยไปได้ ใส่แห่งหนัดแบบมือแรกเจอกัน
ฮะ
ใส่แห่งหนัดแบบมือแรกเจอกันอยู่ชมดาว
สีใบเห็นแล้ว
อ้าวคือสิมีคนหนาดลายค่ะวะ
อืม
อุ้ยพนันดอกสีใบเอ้ยมึงอย่าว่าขี้โม่อะไร
ว่า ยิงขนาดเผื่อซันอยู่
เจ๊ เจ๊เจ๊
ฮะ
อันพวกมีนมผมยาวนี่อย่าบ่ต้องเอาไปนำเฮาเด้
ขนาดเผื่อซัน
ก็แม่นแหละเขาบ่ได้กินแน่ๆ
อ อืม แย่งซีนเบิด
ไปได้งานมา
กิน
พวกแกงกอก
อืม
วันศุกร์คาซิมาเขาหนักนะ เขาว่า เขาเมื่อนอนอยู่เพื่อนในเด้อว่ะ
อิหยังเหลืองๆในตู้เย็นน่ะ ดอกไม้บ่
ดอกไม้
<coughs>
สักโมงอ่ะ
ได้แล้วเดือนหนึ่งแล้ว
ว่าเขียนถึงงวดก่อนนั่นนะ
อืม
พอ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 จี้
หากเอามา เขียดพ่อน้องไข่ดาวพ่อน้องอ้าย
อันนี้นะ ค่อยๆกินน้ำ
เพราะว่าเห็ดเจียวเห็ดไส้กว่ายากเนาะ อันนี้ใส่น้ำกันกับอันนี้โลดจังบ่เกะกะ
อืม แม่น
มันก็ไม่เห็นไปถามคำบอกมาบอก
เอายังไม่ได้บอกเราโทรหาเรามันมีเบอร์แล้วนะถามเราเคยฮะเด้
จะไปบอกแล้วนะ
ถามพ่อเฒ่าฮะ เราบอกว่าให้บอกเรา
เอางมไว้เอางมไว้
ฉันมาให้บอกเด้อหรอวะ
มายังบ่ทันวางแผนหยังเลยเพราะว่าส้มดาวแหละว่าซั่นมื้อแลง
อืมสมดาวเลย
จักสิเกิดหยังขึ้น
การจนวางแผนไว้แต่คืนนี่พวก
อันนี้ตอนตอนนี้ยังไม่แต่งตัวค่ะ
วันศุกร์นะ
อืม
ดูอาสภาพตอนนี้
อืม
เอาบวงใส่ในโลกบวงใส่ใน
เอามาหม่องกับเวลาแต่งตัวเนาะ
มื้อแลงพี่น้องเอ้ยปล่อยผีอีก
มีแรงปล่อยผีป่ะ
แม่น ไปไหนสิไปเนาะ
หลอกลูกแน่
โอ้เจมิดบ่ได้ไปเด้เนาะ
โดยบริไปมาเลย
อืมเจมิดบ่ได้ไป
นัดผู้ชายไว้นัดผู้ชายเลี้ยงข้ามไว้นะ
น้องเอื้อยก็บ่ได้ไปเนาะลูกเนาะมื้อแลง
มาแรงก็บริไป
อืม
ลูกขาตัวตายเลยค่ะตัวตาย
มาแรงก็บริไป
<laughs>
มาแรงบริไป
ยาวไปเลยวะ
สองนางบอกกันบอกไปนี่สิขาตัว
มาแรง
เอาเข้าในเลยนั่นน่ะ
ตายโลด ไปยกไป ไปกินข้าวไปกินข้าว
หวานแหวว
น่าจะคิดว่ากลางเว้นเลยฉันเลยป้าตายว่ะ เห็นนางเต้น
อ๋อตอนนั้นบ่เห็นนางนางอันนี้มาจังสิ
เห็นสำหรับเออนางหมาเขาคือว่านาง
นางมา
ตอนตอนเอาเอาผู้บ่าวเข้าเสือกกันยังบ่ได้เห็น
ถ่วงหัวเลย แม่นใช่ป่ะ
กำลังวางแผนกันพี่น้อง
เอ้ยอีโผ
เออ
อีโผ
กำลังวางแผนกันมื้อแลง
เออนางกำลังหมัดเสือเต้นกำลังหมัดเสือ
สิออกล่า
ก่อนเฮ้ยคือยังมาต่อจะเกลือเด้
ก็ได้ล่าแล้วก็อยากล่าบ่อยบ่อย
เสือในกาผู้ ผู้บ่าวเราเต้นเท่ได้
บ่ได้อยากหยุด บ่ได้อยากพัก
ผู้บ่าวสาวเต้น
อืม
ถ้ามานอนเราก็จะอยากตาย
ไป
โธ่
อืมมานอนสำตายเลยนะมานอน
อืม
ในน้ำมือที่ซอกหันจนบ่เหมือนจะว่า
จะจะอยู่นอนนะ ก็คือแบบเรื่องแบบ
มึงดูลูกสาวนะ
อันนั้นบ่ได้แต่งหน้า
ลูกสาวผัดไปตัดผมสั้นเพราะว่า
อันนี้นอนหลับไปนอนมาแรกก็คือ
ปานผู้ชาย
ไปที่เป็นนอนนะ
ทำท่านะ ทำท่าย่างเข้าร้านบ่แมนแมนติไปนั่งลงโต๊ะ
บ่เจ้านอนบอกเจ้าลงนอนห้องบาหนุก่อนมาแล้วก็ตื่น สิปลุกดอกหกโมงสิปลุกไปนอน
โอ้ยบ่เป็นดอก
หมออาจารย์เจ้าอัน
แล้วก็
เจอกับนางจ่อย หากเห็นผู้ชายเทื่อเดียวชวนเข้าห้องน้ำ
น้องเขาโสดเนาะ
โพด
เหมือนติดเอะมานางติดก่อน
เขาสวย
อืม
ว่าเขาแจกถุงให้เขาแล้วไป
เอา
เลิศบอ
เออแจกแล้ว
แจกให้แล้วเนี่ย
อืม
จัดการให้ได้เหรอ
โหลดจ้ะ
อันนี้โบแมนอันนี้โบแมนซ้ายสอดได้
นั่นสิ
อืม
ใส่อมอันนี้ซ้ายสอด
อืม <laughs>
ซ้ายสอด
สายอมอันนั้นนะ
ใส่อมเพราะว่า
อืม
เพราะว่าคือบอกคือบอกสอดยันเจ็บ
อืม
นั่งยันเจ็บ
นางเลยบ่เอา
นั่งเลยบอกเอา
ไม่ต้อง
ส่วนอันเนี้ยบอย่อมสองคนเองเจ้า
ไม่ต้องว่าขึ้นแล้วบ่อยากสอดบ่ได้เนาะ
สอง
อืม
บ่สอด
คนนี้
เนาะ
บ่ได้อยู่บ่ได้คันบ่
บอย่อมได้ว่ากัน
อืม
สอดอยู่บ่ได้
อืม <laughs> จักแม่นสูแรง
คันบัดทุกนี่แม่ง
ไปแรก
อ้าวแล้วผู้บ่าว อั่น ปั้นรูปนาคหั้นเดะ ปั้นนาคหั้นเดะ ว่าจั่งใดคะ
อ้าย
อืม
นอน
อ่าน
<laughs>
ดีกาเพจไว้เด้พอได้สิได้ติดต่อหา
พอมันกัดเสียหายแล้วเนาะ
ไห
มันโหล
ไหมันไหอีหลี
โหลได้เลย
มันขอเฟซนะ
เราคือเขาเจ็บอันนี้นะ
ว่าแต่เรื่องผู้ชาย
ขนาดเป็นถ่ายรูปเป็นยังหลักเป็นยังมันยังยืนในถ่ายเลยเนาะ
เจ้าหา
แม่น
มันยังยืนคอยคิดว่ามันตั้งใจให้เจ้าถ่าย
เจ้าหา
แม่น มันตั้งใจ
เพราะว่าถ้าคนมาตั้งใจมันสี
เสีย
มันก็
เปเวอร์
อย่าง
สิหลบ
ปานนั้น
เพจ
กับโทรศัพท์
อืม
เราสเปค
มันแหละ
มัน
เขาบ่
บ่ตอน
สิบ่ยอมเล่นนำเราเลย
คนที่เตี้ยน่ะสเปคอยู่บ่
สิ
มันมา
บ่ตายยังไม่บอกว่า
เปเวอร์ปานนั้นว่าตอนถ่าย
อะไรอีร้อย
ปิดเพลงได้บ่อยาก
สองคน
คือมาคน
โอเคพี่น้อง เว้านัวหัวม่วนกัน
อัน